อุปกรณ์วัตถุดิบมีมะละกอค่ะ มีกบค่ะ มีกบ สับแล้ว อันนี้คือมะพร้าว เดี๋ยวจะคั้นนะคะ รายการต่อไปก็คือจะเป็นการ คั้นมะพร้าวเป็นกะทิ คั่วกบ ใส่มะละกอค่ะวันนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือคั้นกะทิเสร็จแล้วก็เอากะทิ มานึ่ง มาขึ้นไฟนะคะ พร้อมที่จะประกอบการ ทำ ประกอบอาหาร รอให้กะทิเดือด ใส่กบลงไปใส่ผักลงไปนะคะ อุ้ย พุดพุดพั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 ดเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เอากบลงไปแล้วนะคะ รอผักค่ะ